สวัสดีครับกลุ่มงานโรงพิมพ์สำนักการพิมพ์ครับ พร้อมให้บริการครับ มีงานเข้า
รับทราบค่ะ
งานด่วนปริ้นสีโปสเตอร์ A3 300 แผ่นค่ะ
ส่งต่องานหนังสือ 250 หน้า 5,000 เล่ม ส่งพิมพ์ออฟเซ็ตไฟล์พร้อมค่ะ
รับทราบครับ เดี๋ยวก่อน ส่งเพจงานหนังสือ 250 หน้า 16 ยก จำนวน 128 แผ่นครับ
พร้อมพิมพ์ครับ
กระดาษเดินเข้าฉากดีไม่มีเด้ง
เติมหมึกใส่รางพร้อมวิ่ง
งานดีไม่มีตะกรรม
งานดีสีสวย ภาพคมชัด เยี่ยม
งานพิมพ์เรียบร้อยส่งต่อเครื่องพับครับ
รับทราบ
ครับเรียบร้อยส่งเครื่องเรียงครับ
รับทราบ งานเรียงเสร็จแล้วพร้อมส่งต่อสายกาวครับ รับทราบ สายกาวเสร็จแล้วพร้อมตัดเจียมรูปเล่มครับ
รับทราบครับ
ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน แปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรักให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง Yeah, it's your boy right here, know what it is. Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าธรรมชาติ มา super power มันไม่มีอะไรก็เสกกระดาษ ที่เสกให้เธออยากได้อะไรก็ได้ในทุกๆอย่าง 'Cause the money is my power ถึงจะมีแค่ไม่กี่บาท แต่ว่าฉันก็มีเป็นไม่ขาดไม่